MamyPoko
สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องวิธีฝึกให้ลูกหลับยาวตอนกลางคืนนะคะ มีคำถามจากคุณแม่ถามว่าตอนนี้ลูกอายุประมาณ2ขวบแล้ว ยังกินนมแม่จากเต้านะทั้งกลางวันและก็กลางคืน กลางคืนมีตื่นขึ้นมากินนมประมาณ 3-4 ครั้ง คำถามนี้เนี่ยก็จะต้องแยกก่อนนะคะว่าเป็นการกินนมอะไรนะคะ ถ้าเกิดเป็นการกินนมคุณแม่นะคะ ถ้าเป็นคุณแม่ที่ อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ เรียกว่าคุณแม่ฟูลไทม์ตอนกลางวันได้กินนมจากเต้ากระตุ้นเต็มที่แล้ว ตอนกลางคืนไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตื่นมากินนมค่ะ เพราะว่าเด็กวัย2ขวบนะคะ ข้าวเป็นอาหารหลักนะคะ3มื้อนะคะ แล้วก็นมวันหนึ่งประมาณ3ครั้งก็เพียงพอแล้ว ถ้าเกิดลูกตื่นขึ้นมากลางคืนนะคะ ก็ไม่ควรจะใช้วิธีดูดนมเพื่อทำให้หลับต่อได้นะคะ รวมถึงการที่กล่อมลูกเข้านอนก็ไม่ควรที่จะใช้ขวดนมแล้วใส่นมผงเข้าไปนะคะ แม้แต่ว่าการดูดน้ำตามเล็กน้อยเนี่ยก็ไม่สามารถลดปัญหาฟันผุได้นะคะ ทางที่ดีก็คือควรจะเลิกได้เลยนะคะ สำหรับในกรณีที่เป็นคุณแม่ทำงานนอกบ้านนะคะ ก็คือตอนกลางวันไม่ได้กินจากเต้านะคะ ตอนกลางวันใช้วิธีปั๊มนมออกจากเต้าแทนนะคะ แต่ตอนกลางคืนได้นอนด้วยกันได้อยู่ด้วยกันนะได้ดูดนมคืนหนึ่งประมาณ2ครั้ง3ครั้งหรือถึง4ครั้งนะคะ ก็เป็นการกระตุ้น ข้อดีก็คือเป็นการกระตุ้นทำให้คุณแม่มีการผลิตน้ำนมอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้คุณแม่สามารถเลี้ยงนมได้อย่างยาวนานนะคะ อาจจะได้ถึง2ปีหรือ3ปีตามความประสงค์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกไม่ได้ตื่นขึ้นมากินแล้วแม่หลับยาวพร้อมกับลูกนะคะ กรณีนี้ก็จะทำให้ปริมาณน้ำนมลดลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแม่ต้องการที่จะให้น้ำนมเนี่ยผลิตไปได้เรื่อยๆ ควรจะตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ ขึ้นมาปั๊มนม ส่วนกรณีที่ถ้าลูกตื่นบ่อยเกินไปนะคะ เช่นตื่นทุกชั่วโมงเลยนะคะสำหรับแม่ที่ทำงานนอกบ้านเนี่ยก็อาจจะไม่ไหวนะคะ เพราะว่าก็จะเหนื่อยแล้วก็เพลียมากเกินไป กรณีนี้ก็แนะนำว่าควรจะฝึกให้ลูกหลับยาวได้เช่นกันนะคะ สำหรับกรณีที่จำเป็นที่จะต้องดูดนมกระตุ้นคุณแม่ตอนกลางคืนนะคะ อาจจะมีปัญหาว่าจะมีปัญหาทำให้มีฟันผุเพิ่มขึ้นไหมนะคะ หรือว่าไปรบกวนการหลั่งของ growth hormone หรือว่าเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตหรือเปล่านะคะ ก็มีงานวิจัยออกมาไม่มีการกระทบตรงนี้นะคะ พบว่าเด็กที่มีการตื่นขึ้นมาดูดนมแม่กลางคืน ไม่ได้มีอุบัติการณ์ของฟันผุมากกว่าแม่เด็กที่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาดูดนมแม่กลางคืนนะคะ ฟันผุเท่าเดิมนะคะ ก็คือฟันผุจากการที่กินขนมนะคะ หรือว่าแปรงฟันไม่สะอาดก่อนนอนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าแม่ที่ทำงานนอกบ้านนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะให้ลูกนะคะ ได้นมต่อเนื่องเนี่ย ก็สามารถยังอนุญาตให้ลูกตื่นขึ้นมาดูดนมกลางคืนได้นะคะ สำหรับในกรณีที่ว่าจำเป็นที่จะต้องฝึกให้ลูกหลับยาวกลางคืนทำได้อย่างไรนะคะ เริ่มต้นก็คือต้องจัดห้องนอนให้อุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไป แล้วก็เสียงไม่ดังรบกวนนะคะ มีกิจวัตรประจำวันในการพาลูกเข้านอน เริ่มตั้งแต่อาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนนะเล่านิทานก่อนนอนนะคะ ร้องเพลงกล่อมนอนนะกล่าวราตรีสวัสดิ์กับลูกนะแล้วก็บอกว่านะไม่มีการกินนมแล้วนะคะ กินอีกทีหนึ่งตอนเช้าเลย ถ้าลูกตื่นขึ้นมาก็ให้ใช้วิธีตบก้นนะคะ หรือว่าร้องเพลงกล่อมนะคะ ลูกอาจจะร้องไห้หนักๆนะคะ นานประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ หลังจากนั้นเขาก็จะมีการเรียนรู้ว่านะคะ ถึงตื่นมาก็ไม่มีนมกลางคืนนะคะ และสามารถหลับยาวได้เองค่ะ
MamyPoko ขยับแขนขยับขาเก่งจัง เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไม่หยุดเลย หนูหนูวัยเนี้ย ต้องใช้ MamyPoko Pants ไซส์ S สวมง่าย แค่1 2 ดึงขึ้น นุ่มนุ่มขยับแขนขาสนุกเลย
นุ่มจัง
ผ้าอ้อมสวมง่าย MamyPoko Pants Extra Soft ใหม่ MamyPoko Pants ไซส์ SS เล็กสุดกระชับพอดี